ระหว่างที่แม่ว่าปอกเปลือกไปนำก็สิเว้าคุยไปนำเนาะค่ะว่าประสบการณ์แม่ว่าไปฉีดวัคซีนโควิดมานี่เป็นจังใดแน่เนาะค่ะอยู่สวัสดีค่ะ แม่ว่าสะใภ้อินเดีย in U S A นะคะมื้อนี้แม่ว่าขอมาในชุดแบบสบายๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าแม่ว่าสิพามาปอกเปลือกหน่อไม้ค่ะ ที่เฮาหามาได้เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ แม่ว่าได้มาตั้งหลายนึงจังได๋เฮ็ดจังไดเนาะค่ะแม่ว่าจังสิปอกหมด <laughs> มี มีอีกถุงหนึ่งนะคะนี่ว่าสิเทให้เบิ่งว่าแม่ว่าได้หลายปานใดโอ้นะโอ้ขอบอกว่าหลายคักหลายแน่ค่ะ หลายคักเนาะค่ะเฮ็ดผู้เดียวยามใดเขาจังสิเฮ็ดหมดนี่เออ นี่นะคะแม่ว่าก็ได้มาไปอ่าตื่นเช้าไปตั้งแต่จักโมงอะหกโมงเช้าค่ะ แล้วก็อ่าขับรถไปบ้านหมู่แม่วะเนาะค่ะ แล้วก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นก็ประมาณเอ่อไปฮอดพุ่นประมาณแปดโมงกว่าๆอ่อนๆนะคะ ไปหาอยู่สี่คนนะคะก็ได้มาหลายเติบ แล้วก็มื้อนี้เฮาสิเว้าอีหยังดีเดี๋ยวแม่ว่าสิเว้าอัปเดตเรื่องแม่ว่าไปฉีดวัคซีนมาเนาะค่ะ ระหว่างที่แม่ว่าปอกเปลือกไปนำก็สิเว้าคุยไปนำเนาะค่ะว่าประสบการณ์แม่ว่าไปฉีดวัคซีนอ่าโควิดมานี่เป็นจังใดแน่เนาะค่ะอยู่อเมริกาเนาะค่ะอืมก็คือว่าแม่ว่านี่ก็ลงทะเบียนไว้อ่าอยู่เว็บไซต์เนาะค่ะของไอ้ทางรัฐบาลของนิวเจอร์ซีย์เนาะค่ะแล้วก็พอพอมันมีถึงคิวเฮาเนาะค่ะเขาก็สิส่งอีเมลมาหรือว่าโทรมาเนาะค่ะบอกว่ามันมีคิวให้เฮาแล้วเนาะค่ะแล้วเฮาก็เลือกเวลาไปเนาะค่ะมื้อเฮาสะดวกเนาะค่ะแม่ว่านัดไปตอนเช้าเนาะค่ะประมาณแปดโมงกว่าๆเพราะว่ามันหยังปฏิเพราะว่ามันก็สิได้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนั่นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ว่าก็มีลูกน้อยก็พาลูกไปนำอ่าบ่มีไผเบิ่งลูกให้เลยต้องพาไปนำเนาะค่ะแต่ว่าไปก็ใส่แมสใส่หยังเนาะค่ะเขาบอกว่าอ่าที่แม่ว่าไปนี่เขาบ่ให้ถ่ายรูปเลยเนาะค่ะข้างในเขาพอไปจอดรถเนาะค่ะ เขาเจ้าก็สิ อ่าพอทางเฮาก็ย่างไปทางเขาของตึกเนาะค่ะ มีคนมาคอยบอกอ่าทางเนาะค่ะแล้วก็เขาเจ้าก็สิตรวจอ่า อีเมลเฮาตรวจไอ้วันเวลานัดของเฮาเนาะค่ะแล้วเฮาก็ไปต่อแถวเขา เข้าไปแล้วเขาก็สิมีการตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายเนาะค่ะยังไง register บ่ ในขั้นแรกก่อนนะคะบอกว่าไปลงชื่อว่ามาแล้วจั่งซี้เนาะค่ะแล้วก็ต่อแถวยาวเข้าไปก็ไปตรงที่ register นะคะ ก็คนก็สิเป็นทหารทั้งหมดเนาะค่ะที่เขาเจ้ามาเฮ็ดเรื่องให้เฮานี่ แล้วก็ไป register ไป confirm ข้อมูลเนาะค่ะเขาก็สิถามใบขับขี่แล้วก็ประกันสุขภาพนะคะ เขาขอไปนำ พอก็เสร็จก็ใช้เวลาประมาณเอ่อประมาณสิบนาทีนะคะเพื่อว่าสิไปเฮ็ดออกตัวพาสปอร์ตให้เนาะค่ะว่ามีการฉีดแล้วเนาะค่ะ เฮาไอ้ register ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็สิได้บัตรมา เขาก็สิเขียนชื่อมื้อวันเวลาเฮาอั่น ไปฉีดเนาะค่ะ พอเฮ็ดได้แล้วเฮาเขาก็สิบอกเฮาก็ไปต่อแถวอีกต่อแถวหนึ่งเนาะค่ะเป็นว่าสิไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะ อยู่ตอนฉีดช่วงฉีดวัคซีนนี้เนาะค่ะเขาก็ถามว่ามีโรคประจำตัวบ่นะคะเป็นมะเร็งบ่เป็น อีหยังบ่จั่งซี้เนาะค่ะแล้วก็ ถามว่าแพ้แพ้มีแพ้ยาอีหยังบ่เราก็บ่มีปัญหาตรงนั้นเนาะค่ะ ก็ขอบอกว่า เข็มฉีดวัคซีนโควิดของแม่เนาะค่ะเข็มหน่อยก็เข็มฉีดวัคซีนของลูกอีกค่ะเพราะว่าแม่ว่าเพิ่งพาลูกไปฉีดวัคซีนตอนสี่ขวบเนาะค่ะ ฉีดแป๊บเดียวค่ะบ่บ่รู้สึกบ่รู้สึกเจ็บซ้ำ แล้วก็ ออกมาเขาก็ให้เป็นอ่าอีกห้องนึงเนาะค่ะเป็นส่วนนั่งพักเพื่อดูอาการเนาะค่ะ เขาให้อยู่นั่งอยู่ประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะมี พนักงานคอยมาให้บริการลงทะเบียนเพื่อมาฉีดรอบสองอีกรอบนึงเนาะค่ะ เพราะเขาก็สิส่ง เขาก็สิได้รับไอ้ message เลยเนาะค่ะว่า ให้ลงทะเบียนไปฉีดอีกรอบสอง ของวันนี้ระยะห่างอยู่ประมาณสองอาทิตย์เนาะค่ะ บ่โดนปกไอของคนอื่นเขาจะ ประมาณสามอาทิตย์ พอลงเรียบร้อยแล้วก็สิบห้านาทีก็บ่มีอาการหยังเนาะค่ะกลับกลับบ้าน พอฮอดบ้านนี่ก็คือว่า หิวข้าว แล้วก็ง่วงนอนค่ะ ง่วงเพลีย อืมก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากฉีดวัคซีนหรือว่าย้อนตื่นเช้าเนาะค่ะพอตื่นแต่ว่าแม่ว่าก็ไปนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกสดชื่นปกติเด้ค่ะ ก็บ่มีอีหยังเพียงแต่ว่า อ่ามื้อแรกน่ะแม้ว่าจะรู้สึกปวดแขนอยู่ประมาณ สองถึงสาม มื้อเนาะค่ะ อ่าแล้วแม่ว่าก็งดออกกำลังกายนำเพราะว่า <laughs> ก็บ่อยากให้มันกระทบกระเทือนอีหยังหลายเนาะค่ะเพราะบ่อยากเจ็บโตไปหลายกว่านั้น ก็นั่นล่ะค่ะพ่อ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นก็บ่มีเอฟเฟกต์อีหยังหลายก็แค่เจ็บแขนปวดแขนก็ตามธรรมดาของการฉีดวัคซีนโดยทั่วไปเนาะค่ะ บางทีก็รอพอฉีดแล้วก็นั่นล่ะค่ะก็รออยู่สองอาทิตย์แม่ว่าก็กลับไปฉีดวัคซีนรอบสองเนาะค่ะ ก็คือเก่าค่ะขั้นตอนก็ไปรออยู่ข้างหน้า ข้างหน้าตึกแล้วก็เข้าแถวรอเข้าไปก็ขั้นตอนมือมือรอบสองนี่สิเร็วกว่าเนาะค่ะเพราะว่าเฮาลงทะเบียนอีหยังขอข้อมูลอีหยังของเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาบ่ต้องอีหยังมากมายเฮาแค่ไปยื่นบัตรที่เพราะว่าเฮาฉีดวัคซีนอีหยังแน่แล้วก็มื้อใดแน่จังซี้เนาะค่ะ อ่า อ้อลืมไปแม่ว่าฉีดของ Pfizer เนาะค่ะ กะนั่นล่ะค่ะกะฉีดมือที่รอบเอ่อที่สองนี่แม่ว่าฉีดแล้ว กับแป๊บเดียวกับบ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะคะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้ รอบนี้รู้สึกว่า บ่เจ็บซ้ำเก่านะคะแล้วก็ แล้วก็เจ็บแขนอยู่ประมาณมื้อเดียวก็หายเนาะค่ะ ก็นอกนั้นก็บ่มีหยังกับปกติเลยค่ะ ก็จนทุกมื้อนี้ค่ะบ่บ่ทันมีอาการอ่าแฝงอีหยัง ข้างเคียงอีหยังอีกเลยนะคะ แต่ว่าก็คือว่าตอนนี้ไม่ว่าไปไสมาไสก็ยังใส่แมสอยู่เนาะค่ะ บ่ได้ว่าละเลยว่าบ่บ่ใส่แมสเนาะค่ะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนก็บ่ได้ป้องกันว่าเราสิบ่ติดโรคอีกเนาะค่ะเพียงแต่ว่า เพื่อเฮ็ดให้เราบ่ป่วยหนักกว่าเก่าแค่นั้นเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะอยู่นิวเจอร์ซีย์นะคะเขาเจ้าก็มีแบบเป็น walk in ให้ไปฉีดได้เลยนะคะจังอยู่โรงพยาบาลจังซี่เนาะค่ะ หรือว่าอยู่ตามศูนย์ต่างๆเนาะค่ะจัง ซี วี เอส ที่เขาเจ้ารับฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะคะ เบิ่ง อ่อนดีอยู่ อ้าวยามใดข่อยสิแล้วนี่ <laughs> มาแกะซอยข่อยแน่ มื้อนี้ข่อยสิได้กินมาแกงหน่อไม้บ่เนี่ย <laughs> เอาอัน หน่อไม้หลายปานนี้หมู่เจ้าว่าแม่ว่าเฮ็ดอิหยังกินดีนี่ กว่าสิแล้วนี่ เอา นี่เนาะค่ะแม่ว่าก็ บ่รู้คือกันนี่ก็แกะตามธรรมชาติไอ้ผู้ใดมีเทคนิคแกะ รวดเร็วก็แม่ว่าก็บอกมาแน่เด้อค่ะ พอแม่ว่าก็ประมาณ จังสีเนาะค่ะแล้วแม่ว่าก็ตัดหัวตรงนี้ จึ๊บ แล้วแม่ว่าก็ลอกลงมา ดึงลงมา เออ แล้วก็เอาออกแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ลอกแบบนี้ ก็เหลือใต้ ตรงนั้นอ่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ถ้ามีผู้ใดมีเทคนิคไอ้ดีก็นี่มาบอกเนี่ยเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ว่าไปรอบหลัง เดี๋ยวแม่ว่าสิอัน นำไปเฮ็ด เมนูในหัวแม่ว่านี่หลากหลายมากเนาะค่ะสำหรับสิเฮ็ดไอ้ สิเฮ็ดหน่อไม้นี่เนาะ เอาเฮ็ดหยังกินดีก่อน แกงบ่แกงหน่อไม้ แล้วก็เฮ็ดหยังอีก ไอ้แม่ว่าก็อยากกินนั่นซุปซุปหน่อไม้อยู่เด้บ่ได้กินซุปหน่อไม้โดนหรอก อ๋อ คือสิแซ่บเนาะซุปหน่อไม้แหมเดี๋ยวแม่ว่าต้องไปหาซื้อใบยานางกระป๋องก่อนแล้ว เพออยู่นี่เขาเจ้าขายมีเป็นแบบกระป๋อง แต่ก่อนน่ะแม่ว่าเคยมีนะเป็นอันใบยานางแช่แข็งเนาะค่ะ มาจากเมืองไทยนั่นแหละ เอ่อ ตอนนี้มันหายไปไสแล้วบ่รู้ หาบ่พอแล้ว หรือว่าอาจจะเฮ็ดหมดเฮ็ดกินหมดแล้วมั้งค่ะ อ้าวอ๋อ แม่ก็บ่มีหยังหลายแล้วนะคะ มื้อนี้แม่ว่าก็ขอตัว <laughs> แกะหน่อไม้ให้แล้วก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ว่าเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะจังรอเบิ่งคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าแม่ว่าเฮ็ดอีหยังอันให้สู่กินเนาะค่ะแม่ว่าขอตัวไปปอกเปลือกหน่อไม้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย in U S A ให้แม่ว่าด้วยค่ะ เพื่อว่าสิบ่ได้พลาดการติดตามนะคะ ว่าแม่ว่าพาไปเฮ็ดอีหยังพาไปกินอีหยังนะคะ มื้อนี้แม่ว่าขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้สองกะละมัง เนาะค่ะเนาะนี่กับเปลือก ก็ได้ถุงหนึ่ง พอดีค่ะ